สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบ้านสิบห้าของผมนะครับผม โอ้ เขาตีวอตีไปแล้วสี่สิบห้าดาวนะครับ โดนเปิดมาซะโหดเลยนะครับผม แล้วก็แคนของผมก็ตีแทนผมไปแล้วนะครับ บ้านหลังหนึ่งกับบ้านหลังสองนะ จัดไปหกดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บดาวที่เหลือกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมเก็บที่เหลือแล้วแล้วแคนผมจะทำสี่สิบห้าดาวเต็มได้ไหม ก็ไปรับชมกันเลยนะครับก็มาซ่อนแอมกันนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสิบหกนะครับ ที่ไม่คัดตัดเนาะ ผมจะใช้ส่วนนี้ตีนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไหวไหม ก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ก็กดโจมตีไปเลยนะครับ อันดับแรกก็วอร์เดนต้องเป็นอากาศก่อนนะครับ ปรับวอร์เดนให้เป็นอากาศนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลงเจ๊ก่อนนะครับ เพื่อไปเอาบ้านนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ลงเจ๊ไปเลยนะครับปล่อยให้เจ๊ตีไปเรื่อยๆนะครับผม ก็มาสิบห้าของผมจะไม่มีสุนัขจิ้งจอกนะครับผม ก็จะมากับฟีนิกซ์นะครับเจ๊ ก็เราก็จะปล่อยให้เจ๊ตายไปเลยนะครับผม เมื่อน้ำยาล่องหนหมดนะครับ ก็ใช้น้ำยาล่องหนได้เปลืองมากนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้บ้านก็ทำงานแล้ว ก็น่าจะได้บ้านแหละครับ ถ้าได้บ้านมาก็โอเคแล้วเนาะ ตอนนี้ผมก็จะเก็บยาบ้าไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ใช้ตอนหลังเนาะ เจ๊ของเราก็พยายามตีป้อมไปอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะตีได้เยอะไหมก็ไปลุ้นกันนะครับผม พยายามเอาให้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆนะครับผม น้ำยาล่องหนใกล้จะหมดเราก็จะกด skill เจแล้วก็ปล่อยให้เจตายเลยนะครับ แล้วก็ไปหาที่ลงทหารกัน ก็ตอนนี้ทหาร clan ของเขาออกมาแล้วนะครับผม เป็นโกเลมน้ำแข็งแล้วก็บอลลูนนะ ไม่รู้ว่าเจ๊จะตีได้หมดหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวเราก็เปิดเตาหลอมไปแล้วนะครับ แล้วก็ลงตรงกลางเลยนะครับ ลงมังกรให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ปล่อยเตาหลอมไปนิดนึง ตัวหนึ่ง เดี๋ยว อุ้ย ควีน ผมลงพลาดอีกแล้วนะ ควีน ยิงไม่คุ้มเลยนะครับผม ตอนนี้มังกรของเราก็มุ่งไปตรงกลางนะครับ แต่เอ๊ะมังกรเขาแบบเขาวิ่งแตกออกไปเป็นสองส่วนนะครับผม กลุ่มหนึ่งไปด้านบนนะครับ แล้วกลุ่มหนึ่งก็อยู่ตรงกลางนะครับ โอ้ แย่แล้ว แล้วก็เจ้าชายลูกกระจอกก็วิ่งด้านบนด้วยนะครับ ผมใช้น้ำยาบ้าไปเลย แล้วก็กด skill ปู่วาเดนเลยนะครับ เพื่อ ให้ทหารได้รับการเยียวยาแล้วก็เป็นอมตะนะครับ แล้วเราก็ใช้ skill ของเจ้าชายเลยนะครับผม เพื่อแช่แข็งแล้วก็แล้วก็ยืดเวลาเวลาในการโจมตีของอาวุธนะครับผม ตอนนี้ขวานของเราเก็บงานอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วผมปล่อยเตาหลอมไปช่วยขวานนะ เตาหลอมของเราก็จะเป็นเวลสองนะครับ ผมอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้จับทางได้ดีนะครับ สำหรับทหารตัวใหม่นี้เนาะ โอเคครับ ทหารของเราก็วิ่งเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ควีนก็อยู่ตรงกลางนะครับผม ศัตรูของควีนไม่ใช่ป้อมนะครับ แต่เป็นกำแพงนะครับผม โอ้โห ไม่รู้จะตีอะไรนักหนากับกำแพงนะครับ เออ ผมว่าไม่น่าได้สามดาวแล้วแหละนะ มันเหลือเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็เวลาก็เหลือสี่สิบกว่าวิไม่น่าทันนะผมผมผมไม่มีทหารแล้วนะก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับ ตอนนี้เหลือสามสิบกว่าวินะครับผมอาจจะทันก็ได้หรือว่าไม่ทัน ตอนนี้เตาหลอมของเราก็ยังมีอยู่นะครับอยู่ด้านบนนะ โอ้ไม่แล้วครับไม่น่าทันแล้วแหละโอ้ไม่ตาแรกผมพลาดไปซะแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับเก็บดาวไม่ได้นะครับก็ไม่น่า work แล้วแหละสูตรนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสูตรนะครับเดี๋ยวเราไปตีดาบที่สองกันดาบนี้ไม่ทันนะครับพลาด เดี๋ยวรอให้เพื่อนมาเก็บงานให้ละกันนะ บ้านหลังนี้ โอเคครับดาบแรกก็ เก็บดาวไม่ได้นะครับผมอีกหนึ่งดาวเองก็ทำไม่ได้นะ เดี๋ยวไปชมตาที่สองกันนะครับผมก็สำหรับตาที่สองผมว่าจะปรับเปลี่ยนสูตรนิดหน่อยนะครับผม ไปใช้สูตรเดียวกับบ้านสิบเจ็ดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะตีได้ไหมนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงของบ้านสิบห้าของผมมันยังเวลน้อยอยู่เลยนะครับแล้วก็ไม่มีสุนัขจิ้งจอกเลยนะครับผม จะไปกับฟีนิกซ์นะครับเจ๊เดี๋ยวนะผมว่ามันต้องปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่ทหารแคนผมว่า เอาเป็นน้ำยาโลกทัศน์เวลตันดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปน้ำยา คืนชีพดีกว่าเออน้ำยาโลกทัศน์ก็ใส่ด้านบนก็น่าจะตามนี้นะครับ น่าจะโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวไปสอดแนมกันก่อนนะครับบ้านหลังที่เราจะตีนะ โอเคก็เป็นบ้านสิบห้านะครับ สอดแนมเสร็จแล้วก็เช็คของนะครับโจมตี เอ ต้องมีผมว่าเดี๋ยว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  กลับไปก่อน ผมว่าเราต้องเปลี่ยนนี้หน่อยนึงเอาน้ำยาโครงกระดูกออกแล้วเพิ่มล่องหนไป หนึ่งนะ โอเค น่าจะ work แล้วล่ะ โอเคไปโจมตีกันแล้วครับ ลุยก็สาเหตุที่ผมน้ำยาล่องหนมาเยอะๆก็มันไม่มีสุนัขจิ้งจอกนะครับคอยล่องหนให้เจ๊เพิ่มเนาะ เราก็ต้องใช้น้ำยาล่องหนนี่แหละเพื่อให้เจ๊ทำลายได้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ โอเคครับเจ๊ก็ปล่อยลงด้าน บนขวานะครับ ตอนนี้เจ๊ก็โจมตีป้อมไปเรื่อยๆนะครับผม มากับฟินิกซ์ครับไม่ต้องกลัวนะครับผมปล่อยให้เจ๊ตายไปเลยเนาะเดี๋ยวเราชุบขึ้นมานะแต่ถ้าเป็นบ้านสิบเจ็ดผมใช้น้ำยาเรียกกลับนะครับทุกคนได้ดูคลิปของผมนะ ตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะเป็นน้ำยาคืนชีพโอเคเข้าไปที่บ้านแล้วนะครับ เราก็น่าจะได้บ้านนะ รอบนี้ ได้หรือเปล่าก็ทหารแคนเขาก็ออกมาด้วยนะครับเป็นโกเลมน้ำแข็งแล้วก็บอลลูนนะครับ จะเป็นเหมือนกันทุกบ้านเลยนะครับทหารแคนของเขา โอเคครับไม่ได้บ้านอีกแล้ว มาเดี๋ยวเรามาลงทหารกันนะครับ ลงขวานตัดทางไปก่อนแล้วก็ลงรากไม้นะครับผมหรือ Root Rider นั่นเองนะครับผมแล้วก็ลง King แล้วก็ Queen กด skill เลยนะครับผมเหลือเสกนางฟ้ามาเยียวยา Root Rider นั่นเองนะครับ ตอนนี้ Root Rider ของเราวิ่งปรีเข้าไปหาบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ Warden นั้นจะตาม อุ้ยตายแล้วแย่เลยนะครับทุกคนตอนนี้ปู่ของเราวิ่งออกทางด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็ Root Rider ของเราวิ่งไปโจมตีบ้านนะครับ โอเคนะครับตีบ้านโอ้แย่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าปู่ Warden ไม่ตาม Root Rider ไปตรงกลางนะครับผมแล้วก็เราจะใช้คัมภีร์อมตะค่อนข้างจะไม่คุ้มนะครับตอนนี้และไม่รู้ว่าสามดาวนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมกด skill เลยครับ ก็ดูแล้วจังหวะนี้ก็น่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับ skill Warden เนาะ King ของเราตีออกไปทางด้านซ้ายนะครับผม ไปเดี่ยวๆแล้วไปคนเดียวเลยนะครับผม อืมตอนนี้ทหารวิ่งตรงกลางแล้วนะครับ เราชุบเจ๊ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบทำเวลานะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาเพราะว่ามันเหลืออยู่นาทีเศษๆนะ เจ๊ของเราก็โจมตีป้อมอยู่นะครับผม โอเค ขวานลงตัดทางด้านบนนะครับ แล้วก็ลงธนูไปช่วยขวาน ตอนนี้เจ๊ของเราใกล้จะตายแล้วนะครับผม โอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่น่าทันเวลาแล้วนะครับ Queen ของเราก็แน่นอนครับศัตรูของเขาคือกำแพงอีกแล้วนะครับผม อะไรกับกำแพงก็ไม่รู้ โอ้ Warden ก็ตีป้อมอยู่นะครับด้านด้านบน เอ้ยจะทันหรือเปล่าเหลืออยู่สามสิ่งก่อสร้างนะครับผมมีป้อมสองป้อมแล้วก็คลังเก็บน้ำม่วงนะครับ โอเคครับน่าจะได้อยู่นะเอ้ยมีโครงกระดูกมาอีกแล้ว โอเคได้สามดาวอยู่นะครับผมเป็นการตีวอที่ลุ้นมากนะครับ ดาบแรกก็ตีพลาดนะครับ ดาบนี้ก็ดึงกลับมาได้นะครับ เก็บเพิ่มอีกหนึ่งดาวให้เพื่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาตีบ้าน สิบเจ็ด ให้ชมกันนะครับผมก็น่าจะเก็บดาวที่เหลือนั่นแหละครับ ก็หากใครชอบสูตรนี้ก็นำไปปรับเปลี่ยนและไปปรับใช้ได้นะครับผม โอเคครับหากใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Clashofkuy ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ